ครับ ช่วงผักใบๆเอ่อพ่น ปุ๋ยทางใบฮอร์โมนบำรุงหมากให้ต้นมะพร้าว ทางโซนหลังกระท่อมแล้วก็สิมาพ่นอินทผลัม และ มะพร้าวน้ำหอมตามคันนา ซึ่งกำลังออกจั่นพี่น้อง อันนี้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ฮอร์โมนพร้อมด้วยนี่ เออติดตามโดยสารกันแมลงต่างๆ เออพ่นให้ ต้นอินทผลัม เออ พ่นเบิดทั้งใบเลยพี่น้อง <laughs> เพราะมันเป็นปุ๋ยทางใบ เออพ่นเป็นทางใบพร้อม เออกันเชื้อราโบ ผมบ่มีคนจับกล้องให้ผมก็จับผู้เดียวก็ทั้ง วิ่นมองแล้วพี่น้อง <laughs> อืม เออปกติกันที่มี มือกล้องมาจับกล้องถ่ายให้เด้ มันมีสายเดี่ยวเลย <laughs> อ๋อรีวิวเองเลยเนาะ <laughs> อืม พ่นให้มันทั่วถึง ไปหลับไปเพราะว่าอินทผลัมก็เริ่มเริ่มออกจั่น เออ อีกมือสี่ห้ามือก็ได้สองสามมือสิได้ผสมเกสร พ่นให้ทั่วๆน้ำใบมันพร้อมเด้ พี่น้อง สิพ่นมะพร้าวเอาโซนทาง คันหน้าก่อน <laughs> โซนทางคันหน้าก่อน เออคอย คอยเฮ็ดไป <laughs> อืม โซนทางใบทางยอดพร้อม เออ เขาเรียกว่าปุ๋ยอยู่เหนือลมนี่พี่น้องต้องอยู่เหนือลม <laughs> ต้องอยู่เหนือลม เออทั้งลมด้วยเดี๋ยวนี้ อ่านทั้งลมกับบ่ถือปานใด มันอากาศแปรปรวนมื้อนี้มีฮอดลมหัวกุดเด้อพี่น้อง อาจสิวินจังหน่อยเด้อ <laughs> กล้องอาจจะบ่เที่ยง บางเที่ยลืมสาว <laughs> พ่นจากยอดน้ำใบพ่นให้เบิดเลย อืมเมื่อมีลุงกินน้ำพร้อม เออ <laughs> พ่นอยู่สิล่ะพี่น้องเอ้ย เออ ถึงเรากำลังติดจัน เออ ที่เดียวเห็นแดงๆจันมันล่ะโพโลเพเลียอยู่ พี่น้อง <laughs> กำลังแตกจันขึ้นมาอยู่นี่ จันอินทผลัม คาดว่าปีนี้จะโอเคอยู่ดอก ปีกายพอได้ซิม ต้นมาบ่งามนี่ก็เพียงพอแล้วจะว่าพันใดดอกนี่ พันบาฮีหรือบาหยังบุ <laughs> ซุมนี้บาฮีแท้อยู่ดอกนี่ อืม นี่เป็นการให้ปุ๋ยทางใบ ของต้นอินทผลัมเนาะพี่น้องเนาะ อืม ของผมมันมีหลายสายพันธุ์ดิ สายพันธุ์หนึ่งห้าปีแล้วพอท่านนั่น เออ ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นก็คือจันทร์มันน่ะ เออพร้อมที่อีกจัก สี่หามือจะผสมแล้วนะ <laughs> ผสมเกสรแล้ว ค่อยดูไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คอยดูตอนต่อไปเรื่อยๆ <laughs> อืม ต้นหนึ่งมีหลายจันเด้เขาเรียกทลายอยู่ เป็นการบำรุง หรือว่าให้ปุ๋ยทางใบ เออ ปีละครั้งก็ได้หรือหกเดือนครั้งก็ได้ ส่วนมากผมมาช่วงที่กำลังผสม กำลังแท่งจันทร์นั่นสิพี่น้อง ส่วนมาก <laughs> เอาช่วงกำลังแท่งจันทร์ บางต้นก็ ใหญ่ก็งาม เออ คือคนนี่แหละ ทั้งผู้ให้ทั้งทาดีแต่เฮี้ยนเดียวกันก็ได้ <laughs> เอออันนี้เป็นการพ่นสารเคมีกับต้นอินทผลัม ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยทางใบ เออรอดหน้ารอดหลังสิพี่น้อง ว่าแต่จะล่ม <laughs> เออ ต้นนี้ก็ <coughs> กำลังเริ่มปีกายได้กินแล้วแซ่บต้น หวานอร่อยกรอบดี ปันของเขามาจากทาง ตะวันออกกลางพุ่นละ <laughs> เออ อาจสิยาวจังน้อยเด้อพี่น้อง เพราะผมเอาลงช่อง YouTube เออต้นนี้ก็กำลังออกจัน จันจันแรก ปีแรกของเขาที่เริ่มออกพี่น้อง ต้นแรกต้นที่สอง ก็ต้องเริ่ม <laughs> เดี๋ยวเห็นโพโลเพลีแต่คือจันเขาล่ะว่ามันแนวอื่นหรอก เออเตรียมถ้าผสมรถ นะครับ เออเป็นว่าอินทผลัมส้น ถนนโอเคแล้ว เรียบร้อย <laughs> อืม เออเอาเฉพาะอินทผลัมนะพี่น้องนี่เนาะ <laughs> อันอาจจะยาวไปคลิปลงลงช่องยูทูบเอ้า สำบายดีช่วงบ๊ายบายวันนี้ก็สิพ้นข้าวต่อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วย เอฟ ซี เพื่อนๆครับผม